เศรษฐา ยกหูหาทูตอิสราเอลชี้ยอมรับไม่ได้หลังนายจ้างอิสราเอลเพิ่มเงินจูงใจแรงงานให้อยู่ต่อ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือแรงงานไทยในอิสราเอลว่าเมื่อวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคม ได้โทรศัพท์พูดคุยกับเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยจากปัญหาที่มีการเพิ่มเงินเพื่อเป็นแรงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ทำงานต่อ ผมเองได้พูดไปแรงเรื่องนี้ไม่ได้นะเพราะเอาเงินมาล่อผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องซึ่งเขาก็ไม่ทราบเรื่องเลยเขาก็จะสืบทราบและจะรายงานให้ทราบโดยเร็วเขาก็เป็นห่วงเหมือนกัน ส่วนเรื่องการให้เงินเพิ่มนั้นมีจริงแต่การเลื่อนจ่ายยังไม่ทราบเรื่องซึ่งเขาจะดูให้เรานายกระบุ ส่วนการเลื่อนจ่ายเงินเป็นวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าทูตอิสราเอลไม่ทราบเรื่องแต่ตนได้ยืนยันด้วยเสียงหนักแน่นไปว่ามีจริงและเขาต้องดูเรื่องนี้ให้เรา เมื่อถามถึงกรณีที่มีรายงานข่าวว่ากลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกัน ห้าสิบ คนจะมีคนไทยอยู่ด้วยหรือไม่นั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังไม่ทราบเรื่องขอติดตามเรื่องนี้ก่อน จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งวันเดียวกันนี้วาระการประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณาเจ็ดเรื่องเพื่อทราบไม่มีข้อทักท้วงสิบสองเรื่องเพื่อทราบข้อมูลสองเรื่องโดยวันนี้มีรัฐมนตรีแจ้งลาประชุมสองคนประกอบด้วยนางสาวสุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและนายอนุชานาคาสายรมช.เกษตรและสหกรณ์ อ่านข่าวที่เกี่ยวข้อง